สวัสดีครับผมเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ผมเทรดเดอร์แทนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องของ Pivot Point ไม่ใช่ Pivot Point นะครับผมเป็นตัว indicator ที่บอกแนวรับและแนวต้านได้ดีสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือเก๋านะครับ มาฟังกันได้นะครับ แลกเปลี่ยนแนวคิดการเทรดนะครับผมก็วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางอันนี้นะครับผมเป็นแนวรับแนวต้านนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผม
สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจนะครับในการเทรดก็ให้คลิกตรงนี้เข้าไปนะครับแพลตฟอร์มที่ผมใช้นะครับตรงนี้เลยคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับผมมาที่หน้าต่างของ Olymp Trade นะครับผมตรงนี้ใส่อีเมลของคุณนะครับใส่ไปเลยนะครับอีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมที่เราจะเลือกสกุลเงินเลือกอันไหนก็ได้แต่ผมแนะนำให้เลือกเป็นดอลลาร์เพราะว่าสะดวกสบายในการฝากถอนนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยคนที่อายุสิบแปดปีนะครับก็กดติ๊กถูกเข้าไปกดลงทะเบียนไปเลยนะครับอันนี้นะครับพอเรามาถึงหน้าต่างอันแรกเนี่ยนะครับมันจะมีเวลาบอกว่าภายในหนึ่งชั่วโมงนี้นะครับสำหรับคนที่กำลังจะฝากเงินนะครับให้ฝากเงินตั้งแต่สามสิบเหรียญจนถึงหนึ่งร้อย สองร้อยเหรียญเนี่ยจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับคนที่กำลังเข้ามาเทรดใหม่ๆนะครับผมฝากเงินสองเท่านะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่ๆนะครับผมฝากร้อยได้ร้อยรวมเป็นสองร้อยนะครับฝากสองร้อยได้สี่ร้อยนะครับเป็นโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองอ่ะทีนี้เราฝากเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ยดูตรงนี้นะครับก็คือบัญชีจริงนะครับหนึ่งร้อยเหรียญและโบนัสหนึ่งร้อยเหรียญรวมกันเป็นสองร้อยเหรียญเลยทันทีนะครับจากนั้นเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเทรดในแพลตฟอร์มของ Olymp Trade ได้ปกติเลยนะครับผม
ก่อนที่เราจะไปเทรดนะครับเรื่องของ Pivot Point เนี่ย ผมขอแนะนำเรื่องของสมาชิกใหม่นะครับหรือคนที่เพิ่งเข้ามาสนใจเนี่ยว่าการเทรดเนี้ย เป็นดีไหมนะครับก็ไปที่ใต้ลิงก์ description นะครับก็จะมี ให้แพลตฟอร์มที่ผมใช้นะครับก็จะมี สมัครใหม่ Welcome Bonus นะครับเอาง่ายๆ Welcome Bonus หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะครับที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆไปนะครับถ้าฝากภายในหนึ่งชั่วโมงนี้นะครับก็จะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นฝากหนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยฝากสองร้อยได้สองร้อยแต่สูงสุดอยู่ที่สองร้อยเหรียญนะฮะแค่นั้นเองนะครับผมก็ฝากประชาสัมพันธ์แค่นี้เองนะครับโอเคมาต่อกันเลยนะครับ Pivot Point นะครับอยู่ในอ่า Olymp Trade มือถือนะครับอยู่ตรงไหนนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับรูปเสานะครับแล้วก็ไปที่ตัวปรับแต่งได้นะครับ Indicator นั่นแหละนะครับผม กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะฮะ <coughs> กดเข้าไปหนึ่งครั้ง ทำไม่ขึ้นเลยนะครับเอาใหม่ อ่าทีนี้นะครับพอเรามาถึงตรงนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับผมไม่มีเลยนะครับตัวบ่งชี้ทั้งหมดอยู่ตรงนี้นะฮะกดมาหนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็อย่าลืมติ๊กดาวนะครับติ๊กดาวตรง Pivot Point ด้วยนะครับ หนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็ไปที่กดตรงกลางนะครับหนึ่งครั้งอ่าแล้วก็เพิ่มลงกราฟ ค่านะครับตั้งค่าเนี่ยไม่ต้องตั้งอะไรเลยนะครับหรือเพื่อนๆจะปรับแต่ง ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับจะปรับแต่งเป็น Fibo เป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ผมขอเป็น Classic นะครับผมเอาแค่นี้อ่ะเพิ่มลงมา โอเค หลักการง่ายๆในการดูของ Pivot Point นะครับ ก็เส้นอะไรก็ตามที่อยู่ด้านบนของราคานะครับ ก็จะเป็นแนวต้าน เราต้อง sell นะครับ ถ้าเส้นอะไรก็ตามอยู่ด้านล่างของราคาปัจจุบันก็คือต้อง buy นะครับอ่ะถ้าเราดู time frame ห้า นาทีอาจจะไม่เห็นนะครับ ต้องดู time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เราถึงจะเห็นเลยว่า pivot point เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ฮะ เส้นสีเขียว สีส้ม สีเขียวพวกนี้ครับ เห็นไหมนะ เส้น indicator อยู่ด้านล่างจะเป็นแนวรับนะครับ เส้น indicator อยู่ด้านบนจะเป็นแนวต้าน อ่ะ ทีนี้เราจะเทรดกันแล้วนะครับผม มาเราสักคู่หนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ได้คู่นี้ไม่ได้ต้องเอาสักคู่ที่มันใกล้พวกแนวรับแนวต้านนะ อย่างเงี้ยโอเคอยู่นะครับ เอาไงดีมาเลยเอ่ออันนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวมันยังไม่ชนนะครับ สักคู่หนึ่งนะครับโอ้อันนี้ไปไกลแล้วนะครับ เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี ก็ไม่ได้ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี อ่าโอเค คู่นี้ผมจะทำการ sell แล้วกัน เพราะว่ามันหลุดลงมาแล้วนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนี้เองนะครับระยะเวลาการซื้อขาย หนึ่ง นาทีนะครับ แล้วก็ อ่าผมจะลงที่ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ ประมาณเวลาลงเงินน่ะลงประมาณสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะฮะ อันนี้ผมลงไปเพราะว่าไอ้ pivot point เนี่ยก็เป็นเป็นเหมือนเสมือนอ่าอ่าไม่ใช่ เอส เอ็ม เอ ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเหมือนแบบเป็นจุดเบรกไปแล้วนะครับ ก็สามารถเล่นลงได้นะครับอ่ามานะครับ ถ้ามันขึ้นไปผมก็จะซอยไม้นะครับ ซอยเท่าๆกันนะครับ การดู position ของเราต้องต้องเอียงกราฟนะครับ ผมต้องเอียงกราฟ ต้องเอียงมือถือของเรานะฮะ แล้วมุมขวาบนก็จะเป็น position นะฮะ เห็นไหมบางคนถามว่าเมนูดู position อยู่ตรงไหน ก็ก็เป็นแนวนอนมันดูไม่ได้นะฮะ ก็ต้องดูแบบนี้เอานะครับ เป็นแนวตั้ง โอเค เดี๋ยวผมจะทำการ sell อีกรอบหนึ่ง เพราะว่ามันมัน rebound ขึ้นไปนะครับ rebound ใช่ไหมมา เดี๋ยวผมก็จะ sell อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ผมยังซอยเท่าๆกันนะ เดี๋ยวผมจะ martingale รวบทีเดียวนะครับ นี่อยู่ต่ำกว่าเส้นข้างบนนะก็เป็นแนวโน้มขาลงได้ แต่ถ้าไปแตะข้างบนก็ sell ได้เหมือนกันนะครับผม มาดูกันนะครับปกติเขาก็ก็ซอยที่แนวต้านนั่นแหละนะครับ แต่ผมรีบซอยไปหน่อยนะครับ เป็นไง เสียไปหนึ่งไม้นะฮะ ได้ไหม ไม้นี้จะได้ไหม ก็ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเปลี่ยนคู่ดีกว่า มันไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่คู่เนี้ยนะครับ N U ไหนบ้า N A U D N Z D นะครับหายกราฟหายอ่ะไม่ได้นะครับ แบบนี้ไม่ได้ มาดูอีกคู่หนึ่งอันนี้ก็ไม่ได้นะครับเออยู่ไหนเป็นไปตามระบบอยู่ไหนเอ่ย อาจจะดูยากๆหน่อยนะฮะ อ่า ซี เอช เอฟ เจ พี วาย อ่าโอเคทะลุนะฮะเห็นไหมทะลุลงมาแล้วแสดงว่า มันควรที่จะลงไปแล้วนะฮะผม martingale แล้วนะ <laughs> ผม martingale เก้าร้อยเลยกันเพราะว่าอันนี้มั่นใจว่ามันต้องจะต้องลงนะครับหรือจะรอปิดแท่งก็ได้นะเนี่ยเห็นว่ารอ confirm แท่งก็ได้อีกสามสิบกว่าวิ นะครับจะรอปิดแท่ง พอมันปิดแท่งเนี่ยแท่งต่อไปอาจจะร่วงนะครับผมเป็นไปได้นะเป็นไปได้อาจจะร่วง อ่าอันนี้คือวิธีการดูอ่าเล่น Pivot Point อีกอีกอย่างหนึ่งนะฮะถ้าอยู่ต่ำกว่าเส้นเนี่ยเส้นพวกนี้ผมเปรียบเสมือนพวก breakout เลยแล้วกันนะครับต่ำกว่า breakout พวกนี้ผมก็เล่นลงนะครับหรือไปแตะเนี่ยถ้ามันสวิงไปแตะผมก็จะเล่น sell เหมือนกันนะครับ อ่าเหลือเวลาอีกสิบสุดท้ายนะครับ สุดท้ายเป็นไง อ่าสี่สามสองหนึ่ง นะครับผมกดลงนะครับ อ่าโอเคเนี่ยผมกดลงไปนะฮะในช่วงระหว่างรอออเดอร์นะฮะผมมีกลุ่ม Telegram มาแนะนำนะครับทุกคนก็สำหรับเพื่อนๆด้านในอยากเข้ามาจอยนะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มผมก็ไปที่ description ใต้วิดีโอนี้นะก็จะมีบอกนะครับผมก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยก็แนะนำให้ดาวน์โหลดแอป Telegram กันก่อนนะครับก็พอดาวน์โหลดแล้วก็คลิกลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับในกลุ่มเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเปิดนะฮะกลุ่มเปิดก็จะมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับพวก บทความต่างๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปเสพได้นะครับแล้วก็ถ้าอยากเข้ากลุ่มปิดก็ไปที่โพสต์โพสต์หนึ่งมันจะมีอยู่โพสต์ว่าแนวทางการเข้ากลุ่มปิดเพื่อนๆสามารถเข้าไปได้เลยในกลุ่มปิดเนี่ยของผมจะเป็นพวกการเทรดข่าวเทรดสดพวกนี้ครับแล้วก็มาเทรดร่วมกันนะครับผมก็เหงาเหมือนกันอยากมีเพื่อนๆเข้ามาร่วมจอยนะครับผมอ่ะเรามาดูออเดอร์ของเรานะฮะ ออเดอร์ของเรานะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอ่ามาดูกันนะครับเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยกว่าเหรียญนะครับโอ้โหจะได้ไหมนะครับผมอันนี้คือวิธีการยืนยัน confirm แท่งอีกอย่างหนึ่งนะครับผม อ่าเรียบร้อยนะครับผมอ่าทีนี้นะครับเรามาดูออเดอร์ของเราผมเทรดไปเนี่ยผม win ผม win แค่หนึ่งไม้นะครับแล้วก็ loss loss ไปสองนะครับผมทีเดียวเลยนะครับโอเคครับสำหรับแนวทางการเทรดอันนี้ก็โอเคแล้วนะครับอ่าสุดท้ายนี้นะผมมีอะไรจะมาบอกนะฮะผมแจกเงินหนึ่งร้อยเหรียญให้กับเพื่อนๆที่คอมเมนต์สำหรับกลยุทธ์นี้นะครับเพื่อนๆลองไปเทรดกันก่อนนะพอเทรดแล้วเนี่ยลองมาบอกกันว่ากลยุทธ์เนี้ย Pivot Point เนี่ยมันดีอย่างไรนะครับแล้วมีข้อดีข้อเสียยังไงสามารถคอมเมนต์ได้นะคอมเมนต์กันยาวๆเข้าหน่อยนะแล้วผมจะสุ่มผู้โชคดีนะครับผมจะแจ้งเลยว่าผมจะสุ่มผู้โชคดีตอนไหนอะไรยังไงนะครับเพื่อนๆคอมเมนต์กันเข้ามาก่อนแล้วกันนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะฮะที่เข้ามาติดตาม คลิปวิดีโอนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง วิดีโอนี้ด้วยแล้วกันนะฮะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่กำลังหาแนวทางนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ จบเพียงเท่านี้แล้วกันแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสำหรับตอนนี้ขอตัวลา สวัสดีครับ